นี่นะทุกคน เขาทำถนนนะ ตอนนี้เขากำลังเทปูนนะ นี่นะทุกคน เทแล้ว นี่นะรถเทปูน อยู่ที่สมุทรปราการนะ นี่นะทุกคนเปลี่ยนด้านละ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะ ถ่ายทั่วไปเลยนะทุกคน เราก็จะถ่ายทั่วไปนะ ใครอยากดูก็กดดูได้เลย นี่นะ นี่เขากำลังเกลี่ยนะทุกคน ตอนนี้เขากำลังเกลี่ย เกลี่ยก่อน อ้าว ล้นนะทุกคน ล้นแล้ว เนี่ยล้น ล้นแล้ว ล้นแล้ว นี่นะทุกคน เขาเกลี่ยก่อน ล้นไม่เป็นไรนะทุกคน เขาก็จะตักขึ้นมา นั่นนะทุกคน อยู่ซอย 1นะทุกคน เขาก็จะทำถนน
พ่อเอายางออกหรือยัง ยางนั้นน่ะ สีเหลืองอ่ะ
นี่คือพ่อเราเองนะทุกคน นี่คือพ่อเรานะทุกคน
พ่อ
นี่นะพ่อเรา
พ่อ
นี่น้องเรา น้องเราก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ไปดูนะ แล้วยางตรงนั้นน่ะ ยางตรงนั้นน่ะ พ่อ ยางตรงนั้นน่ะ
นี่คือพ่อเราเองนะ พ่อเราตำส้มตำ อันนี้ใส่กระเทียม ทุกคน นี่ นี่ นี่เขาเทอีกแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว นี่ก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่พ่อเราเองนะทุกคน ใช่ นี่ก็พี่เราเอง เอาดูมาสิ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว ถ้ามีต่ออีก เดี๋ยววันนี้มีต่ออีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะทุกคน บ๊ายบาย